วันนี้รายการถอดรหัสความสำเร็จครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจและต้องถือว่าเป็นเคล็ดลับของความสำเร็จในการทำงาน Giffarine ครับเรื่องของการสื่อสารนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งเราเคยเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไรก็ตามครับที่ท่านสามารถสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้เหมือนที่เราเข้าใจแน่นอนที่สุดว่างานในธุรกิจ Giffarine ก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการใหญ่สายงานการตลาดอาจารย์พงศ์พสุ อุณาพรหมที่จะมาบอกเคล็ดลับว่าเราจะมีวิธีการสื่อสารอย่างไรในงานเครือข่ายของเราตอนที่ 2เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจ Giffarine เชิญติดตามชมได้เลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ หวังว่าเป็นเสียงกรี๊ดต้อนรับนะครับ เพราะว่ามันดูก้ำกึ่งตกลงชิวๆหรือตกลงยังไงกันแน่นะครับ ถ้าใครจำได้ในรอบที่แล้วเนี่ยเรามาคุยกันเรื่องของวิธีการสร้างแรงบันดาลใจ ไหนใครได้ฟังการบรรยายในรอบที่แล้วบ้างครับ ขอดูมือหน่อยครับ โอ้โห โงเห้งดีขึ้นกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อในภาคที่2นะครับเขาบอกว่าการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อนำเสนอโอกาสทางธุรกิจเนี่ยมันเกิดจากความคิดที่บอกว่าคนเราเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากการทำให้เขาอยากก่อน เมื่อไหร่ที่เขาอยากแล้วเขาจะสนใจ และเมื่อไหร่ที่เขาสนใจแล้วเขาจะลงมือทำท่านว่าจริงไหมครับ ทีนี้เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยกันไว้ นี่เราต่อนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยบอกว่าบุคลิกของคนที่จะสร้างแรงบันดาลใจได้ดีเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่เหมาะสมกับเนื้อหา มีน้ำเสียงที่มีพลัง แล้วก็มีการซักซ้อมการพูดอยู่ตลอดเวลา ที่สำคัญคือต้องเป็นคนมีวาทศิลป์ เสียงที่มีพลังคือชัดถ้อยชัดคำ ชัดเจน มีการพูดคำที่ดูแล้วไม่มีหางเสียงที่ยาวจนเกินไป และคำพูดที่มีพลัง บางคำเป็นคำต้องห้าม เช่นทำ Giffarine ดีไหม ก็ดีอ่ะ ก็ดี แม้มีคำว่าดี แต่คำว่าก็ดี ความหมายเป็นยังไงครับ Giffarine เนี่ยเธอทำมาดีไหม ก็ดีอ่ะ ฟังแล้วแปลกไหม รู้สึกบวกหรือลบ ทำไมถึงรู้สึกลบ ทั้งๆที่มันมีคำว่าดี นี่คือตัวอย่างของเขาบอกว่าพลังของคำพูดเนี่ยจะมีสีหน้าแววตาแล้วก็การเปล่งเสียงเป็นตัวกำหนดเสมอ เห็นไหมว่าคำว่าก็ดีเป็นคำต้องห้าม คำว่าก็ดีเป็นคำต้องห้าม เพราะเป็นคำที่แสดงถึงความไม่มั่นใจ เพราะเป็นคำที่แสดงถึงความไม่มั่นใจ และมันมีประโยคไหนล่ะครับ ที่มันทำให้คำว่าดีดูมีมูลค่าสูงขึ้น ถ้าเขาถามว่าทำ Giffarine ดีไหม โอ้ยยิ่งกว่าดีอีก ดีมากเลยล่ะ ประโยคนี้คือการเติมความหมายหรือเติมมูลค่าของคำตอบ เขาบอกว่านักธุรกิจจะเพิ่มพลังของคำพูดได้เนี่ย ท่านต้องทำให้คำพูดธรรมดาดูมีพลัง บางคนเนี่ยถามอาจารย์เล่าเรื่องกิฟฟารีนเนี่ยมันก็มีเรื่องสินค้าเรื่องธุรกิจเรื่องแผนเรื่องบริษัทแต่บอกได้เลยว่าบางครั้งเนี่ยเราสามารถเล่าเรื่องอื่นปนกับเรื่องของกิฟฟารีนได้จริงไหมครับ เหมือนบางคนเขาบอกว่าไปเจอ downline อยู่คนหนึ่งเขาขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาดวันหนึ่ง downline คนเนี้ยไม่เคยสนใจกิฟฟารีนเลยปรากฏว่า downline คนนี้เขาป่วยไม่สบายไปขายเสื้อผ้าในตลาดไม่ได้2 อาทิตย์เธอรู้ไหมคนเคยค้าขายและหยุดขายของไป2 อาทิตย์เธอว่ารายได้หายไหม หายแต่ในขณะเดียวกันระหว่างที่เขาป่วยเขาเป็นสมาชิกกิฟฟารีนแล้วถึงเวลาวันที่11เขายังมีสิทธิ์ได้ไปรับเงินปันผลจากกิฟฟารีนทั้งที่2 อาทิตย์นั้นเขาป่วยอยู่เขาคิดเลยนะ downline คนนี้เขาบอกว่าธุรกิจอะไรที่มันสามารถมีเงินเข้ากระเป๋าทุกๆวันโดยที่เราเองเนี่ยยังใช้ชีวิตได้ตามปกติธุรกิจนั้นเป็นความมหัศจรรย์ตั้งแต่นั้นมา downline คนนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะลองทำธุรกิจกิฟฟารีนอย่างจริงๆจังๆเพราะเขาเห็นแล้วว่าแม้เขาป่วยอยู่บ้านเขาก็ยังคงมีรายได้นี่เป็นเรื่องของเราหรือเรื่องของคนอื่นครับ เรื่องของคนอื่นแปลว่าเรื่องของคนอื่นสามารถเอาไปเล่าให้ผู้มุ่งหวังฟังได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าอาจารย์มันต้องเล่าเรื่องของตัวเองคนเดียวหรือเปล่าถูกเล่าเรื่องของตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็สามารถเล่าเรื่องของคนอื่นได้อีกส่วนหนึ่งนะนี่คือเนื้อหาที่เราจะใช้พูดในการสร้างแรงบันดาลใจทีนี้เวลาเราจะพูดก็ต้องบอกว่าเวลาท่านจะชวนคน คนทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้ก่อนว่าบทเรียนในชีวิตจริงเนี่ยมันจะเริ่มจากบทเรียนง่ายๆไปสู่บทเรียนยากๆถ้าท่านจะพูดเรื่องกิฟฟารีนสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักไม่มีประสบการณ์ งานทุกงานมันจะเริ่มต้นจากง่ายไปหายากแต่ความยากมันจะลดลงถ้าเรามีประสบการณ์เอาฟังประโยคนี้ให้ดีนะครับงานทุกงานจะเริ่มต้นจากง่ายไปหายากแต่ความยากมันจะลดลงถ้าเรามีประสบการณ์ประโยคนี้ต้องไปคู่กันเสมออย่าพูดแค่ว่างานมันก็ต้องเริ่มจากง่ายไปยากเดี๋ยวตอนแรกเธอทำเรื่องง่ายๆก่อนเดี๋ยวต่อไปเธอค่อยทำเรื่องยากๆแปลว่าเรื่องยากๆยังมีอยู่ไหมครับ มีบางคนพูดไม่ครบตอนนี้ตำแหน่งเล็กๆทำง่ายๆก่อนเดี๋ยวตำแหน่งสูงกว่านี้ค่อยทำเรื่องยากๆ คนกลัวไหมครับ งั้นกูอยู่ตำแหน่งเล็กเหมือนเดิมนี่แหละ เพราะว่าถ้าตำแหน่งโตกว่านี้เดี๋ยวมันต้องทำเรื่องยากๆเราต้องพูดให้ครบว่าแต่เรื่องยากๆมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นและง่ายขึ้นเมื่อเรามีประสบการณ์เหมือนตอนที่เราขับรถใหม่ๆแน่นอนที่สุดไม่เคยขับขับวันแรกเรารู้สึกมันยากขับเดือนแรกก็รู้สึกว่ายากแต่พอขับไปสัก2 ปีไอ้ที่รู้สึกว่ายากมันจะเป็นไงขึ้นครับ ง่ายขึ้นตัวอย่างพวกนี้ครับเป็นเนื้อหาที่เราจะต้องเตรียมเอาไว้พูดให้คนเนี่ยสนใจเราจึงต้องเลือกเรื่องที่ฟังแล้วสบายหูเนื้อเรื่องที่ฟังแล้วสบายใจ2อย่างนะครับ น้ำเสียงที่สบายหูและเรื่องที่สบายใจเป็นประเด็นหลักสำหรับนักสร้างแรงบันดาลใจ น้ำเสียงที่สบายหูเรื่องที่สบายใจอย่าเผลอใช้น้ำเสียงที่ไม่สบายหูบางคนเสียงตะโกนเกินไปคุยกันสองคนแค่นี้มันคุยเผื่อบ้านตรงข้ามด้วย กลัวบ้านตรงข้ามไม่ได้ยิน นี่เขาเรียกเสียงดังเกินไปไม่สบายหูหรือเนื้อเรื่องที่ไม่สบายใจบางทีก็อย่าเล่าเรื่องอะไรที่มันดูโศกสลดรันทดมากจนเกินไปเขาบอกชีวิตคนเนี่ยมันเหมือนละครถ้าเกิดเรามัวแต่เล่าเรื่องที่มันรันทดหรือมันเศร้ามากจนเกินไปบางครั้งอารมณ์รื่นรมเนี่ยมันจะ หายเวลาเราจะเล่าเรื่อง ความทุกข์ เราควรจะเล่าแล้วเราต้องบอกว่าเนี่ยไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะผ่านมันมาได้ยังไง คิดแล้วเนี่ยก็ยังอดยิ้มกับตัวเองไม่ได้ว่าเรานี่ก็เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งเหมือนกันนะ เวลาพูดเนี่ยนะเราก็ต้องพูดในทำนองที่ว่าเรื่องเนี่ยมันทรหดแต่เรารู้สึกดีใจที่เราผ่านมันมาได้ใบหน้าของเราเนี่ยมันต้องมีรอยยิ้มแต่ถ้าเกิดท่านไปชวนผู้มุ่งหวังท่านเล่าชีวิตปูมหลังของตัวเองเผอิญรันทดมากเศร้ามากท่านคุมสติตัวเองไม่อยู่ท่านน้ำตาไหลและร้องไห้ท่านว่าท่านจะไปต่อได้ไหมครับ ท่านผู้มุ่งหวังก็ไม่รู้จะยังไงก็ยื่นกระดาษมาให้เราซับน้ำตาบ้างละ มันไปต่อไม่ได้แล้วครับอารมณ์มันจะรู้สึกหดหู่ขึ้นมาทันทีที่พูดไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่กำลังจะบอกว่าอย่าให้น้ำหนักกับปมอดีตที่ดูทุกข์ทรมานมากจนเกินไปยุคนี้อดีตพูดได้ประมาณ 20-30% ความสำคัญคือเรากำลังขายจินตนาการของอนาคตอยู่ถ้าเรามัวแต่ไปคุยกันในเรื่องอดีตจนคนลืมตั้งเป้าหมายในอนาคตไม่มีประโยชน์ครับแต่ถ้าเราพยายามขายจุดขายในเรื่องของจินตนาการของอนาคตทั้งการเงินครอบครัวมรดกรายได้การเกษียณอายุที่มีบำเหน็จบำนาญในธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยจะทำให้เขาดูแล้วมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับต่อมาครับเราบอกว่าให้สังเกตปฏิกิริยาของเขาในขณะที่เราเริ่มต้นคุยอันนี้ผมทวนให้ฟังก่อนนะครับเมื่อเราสังเกตดูปฏิกิริยาช่วงเริ่มต้นอะไรจะเป็นตัวบอกว่าคนคนนั้นเราควรจะพูดได้มากได้น้อยแววตา ท่านสังเกตดูครับแววตาคนบางคนเนี่ย ถ้าเขายังมีกำแพงในใจอยู่มันจะออกมาทางตาคือพูดง่ายๆถ้ายังไม่เชื่อไม่ชอบและไม่สนไม่เชื่อไม่ชอบและไม่สนใจตาเขาจะค่อนข้างแข็งๆใช่ไหมครับ หนึ่งตาแข็งตาแข็งแปลว่าค่อนข้างต่อต้านนิดๆตาลอยล่ะครับตาลอย มันมีสองแบบแบบแรกคือตาแข็งเลยขวางเลยอยากพูดอะไรเอาพูดไป นี่ตาแข็งตาขวางตาลอยล่ะ ฟังไหม ไม่ฟังตาลอยเนี่ยไม่ฟังอะไรอีกครับตาลอยสัญญาณของตาลอย1ไม่ฟัง2ไม่ค่อยสนใจ จริงไหมครับและระหว่างที่คุยปั๊บเขาหันไปมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองข้างบนมองข้างล่างแปลว่าสมาธิมีไหมครับ ไม่มีระหว่างที่ท่านคุยถ้าสายตาเขาไม่ได้คุยกับท่านสายตาเขาไปมองนู่นมองนี่อยู่ตลอดเวลาในที่สุดมองอันสุดท้ายคือมองนาฬิกา แปลว่าคนคนนั้นก็ยังไม่ได้สนใจท่านต้องมีจังหวะในการชวนคุยแล้วล่ะถ้าสมมุติว่าแววตาของเขามันดูถอยห่างจากท่านเหลือเกินแววตาของเขาดูไม่สนใจเปลี่ยนจากพูดให้ฟังเป็นชวนเขาคุยครับ ถ้าเมื่อไหร่แววตานั้นเป็นแววตาลอยๆเปลี่ยนจากพูดให้ฟังเป็นชวนเขาคุย ชวนเขาคุยเรื่องอะไรนี่เธอถามจริงชีวิตตอนนี้เธอเคยคิดไหมว่าถ้าเราอายุมากขึ้นเนี่ย เราจะเติมน้ำมันกันลิตรละเท่าไหร่ นี่คือเราชวนเขาคุยเธอจำได้ไหมสมัยก่อนเนี่ยนี่เราคุยกันผมว่าท่านกับผมก็น่าจะรุ่นเดียวกันนะ เธอจำได้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยนะเราเนี่ยเคยกินก๋วยเตี๋ยวกันชามละ3 บาท หลายคนบอกโอ้ อ๋อไม่เคยเหรอครับ ฮะ ตายแล้วไม่น่าเผลอพูดออกมาเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลืมบอกว่าจำได้ไหมสมัยก่อนเนี่ยเราเคยกินก๋วยเตี๋ยวกันชามละ10 บาทไม่น่าเชื่อเลยนะเดี๋ยวนี้มันชามละ30เมื่อก่อนเนี่ยจะซื้ออะไรก็ตามแต่เนี่ยโอ้ยกำแบงค์ร้อยไปใบหนึ่งเนี่ยนะไปตลาดนะเธอรู้ไหมได้ของกลับมาเยอะแยะเดี๋ยวนี้แบงค์ร้อยใบเดียวเนี่ยไปตลาดเนี่ยจะได้ของสักกี่อย่างกันเชียวไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปไม่กี่ปีเงินที่เรามีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมูลค่ามันจะเล็กลงเล็กลงทุกวันทุกวัน มันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเรามีสิ่งที่เรียกว่ารายได้ที่มันเท่าเดิม เราไม่หาเพิ่มอนาคตเงินในกระเป๋าเรามันจะมีค่าที่เล็กลง เราคุยเรื่องใกล้ตัวเราคุยเรื่องกำแบงค์ร้อยไปตลาดถูกไหมครับเราคุยเรื่องกำแบงค์ร้อยไปตลาดเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่าเราคุยเรื่องอาหารการกินเราคุยกันเรื่องในชีวิตประจำวันดังนั้นเนี่ยช่วงการชวนเขาคุยเนี่ยจะทำให้คนที่ลอยๆไม่สนใจเขาหันมาสนใจมากขึ้น และเราคุยยังไงเราก็บอกว่าตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีการใช้เงินใหม่ ฟังอีกครั้งนะผมไม่ได้พูดว่าตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีหาเงินใหม่ผมบอกว่าตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีใช้เงินใหม่ ฉันจะไม่ซื้ออะไรที่ฉันไม่ได้ผลตอบแทน ประโยคนี้เริ่มเข้าเรื่องหรือยังครับ เข้าแล้วเราบอกเราเปลี่ยนวิธีการใช้เงินแบบใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยใช้เงินโดยไม่ทันคิดว่าซื้ออะไรไปจ่ายอะไรไปเนี่ยได้แต่ของก็คิดแค่นั้นเดี๋ยวนี้นะ จะจ่ายอะไรก็ตามแต่จะไม่ยอมจ่ายในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มและมันไม่ได้ผลตอบแทน ทุกวันนี้ฉันซื้อของเข้าบ้านเนี่ยฉันเองน่ะนอกจากจะได้ส่วนลดแล้วฉันต้องเอาเงินปันผลจากของที่ฉันซื้อเข้าบ้านด้วยนะ และตอนนี้ได้เงินปันผลเนี่ยตั้ง 25% จากของที่ซื้อเข้าบ้านทุกเดือนทุกเดือน รู้ไหมคิดแค่นี้ก็กำไรกว่าแต่ก่อนตั้ง 25% แล้ว เราพูดผิดไหมครับเนี่ย ไม่ผิดแล้วบอกเราคิดแค่นี้เราก็กำไรเมื่อก่อนจ่ายไป 1,000 ก็ออกไป 1,000 เดี๋ยวนี้จ่ายไป 1,000 ได้คืน 250ฟังง่ายขึ้นไหมครับ ง่ายขึ้นเมื่อก่อนจ่ายไป 1,000 เงินก็ออกไป 1,000 เดี๋ยวนี้จ่ายไป 1,000 ถึงเวลาปั๊บได้คืนอีก 250 ฉันนะตั้งแต่เปลี่ยนวิธีการใช้เงินตอนนี้นะมีเงินเหลือเก็บละ เราได้พูดเรื่องรวยไหมครับเนี่ย ไม่ได้พูดเราบอกว่าเราเปลี่ยนวิธีการใช้เงินตอนนี้มีเงินเหลือเก็บแล้วฉันว่าคนมีเงินเก็บทุกเดือนเนี่ยเป็นคนที่จะว่าไปแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะอุ่นใจนะจากเดิมที่ไม่เคยเหลือเก็บเลยตอนนี้เก็บเงินได้ทุกเดือนทุกเดือนก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นฉันบอกตรงๆนะฉันคิดว่าฉันมาถูกทางแล้วล่ะ บอกตรงๆนะฉันคิดว่าฉันมาถูกทางแล้ว เรื่องที่พูดทั้งหมดเบาไหม เบาสบายไหมสบายง่ายไหมง่ายแค่เปลี่ยนวิธีการใช้เงิน แค่เปลี่ยนวิธีการใช้เงินที่สำคัญที่สุด การใช้ชีวิตประจำวันมันสามารถกลายเป็นธุรกิจได้ วันนี้พอฉันไปเล่าเรื่องฉันเปลี่ยนวิธีการใช้เงินให้คนอื่นฟัง คนอื่นก็เปลี่ยนวิธีการใช้เงินเหมือนฉัน เชื่อไหมเล่าเรื่องดีๆให้เพื่อนฟังก็กลายเป็นธุรกิจได้เหมือนกันทำไปทำมาตอนนี้ทุกคนที่ฉันรู้จักอย่างน้อยเปลี่ยนวิธีการใช้เงินกันหมดแฮปปี้มีความสุขทุกคนได้เงินปันผลจากการใช้สินค้าในชีวิตประจำวันทุกๆเดือนเลย นี่คือสิ่งที่เรากำลังเล่าจริงๆเรากำลังแอบเล่าวิธีการทำงานไหมครับ แต่เราไม่ได้ทำให้ดูเครียดหรือดูจริงจังจนเกินไปทั้งหมดเนี่ยครับคือวิธีการคุยสำหรับคนที่มีกำแพงสำหรับคนที่แววตาเขาดูเหม่อๆลอยๆแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีแววตาที่สนใจสังเกตง่ายๆครับคนที่มีความสนใจจะเป็นคนตั้งคำถามและคำถามจะเป็นคำถามที่เป็นเชิงบวกหรือเกี่ยวข้องกับการทำงาน คำถามจะเป็นตัวตอบว่าคนคนนั้นจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าเขาถามว่าพี่พาราไดซ์เนี่ยเร็วที่สุดจะขึ้นเนี่ยต้องใช้เวลากี่เดือนแปลว่าคนนี้มีไฟไหมครับ มีแต่ถ้าเขาถามว่าพี่ถ้าทำไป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 เรื่อยๆแล้วเกิดหมดคนชวนขึ้นมาล่ะ คนนี้น่าจะจอดอยู่ที่เมอร์คิวรีนะท่าทางนะครับ เพราะว่าทันทีแกคิดเรื่องหมดคนแล้วนะแกคิดเรื่องหมดคนแล้วเขาบอกว่าให้ทำบัญชีรายชื่อนี่แกหมดตั้งแต่ตอนบัญชีรายชื่อแล้วครับ แกหมดตั้งแต่ตอนเขียนรายชื่อแล้วพอรายชื่อที่10หมดปั๊บแกบอกชีวิตนี้ถึงทางตันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามจะเป็นตัวกำหนด ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีความสำเร็จไปได้ไกลแค่ไหนที่สำคัญที่สุด ถ้าท่านไม่ได้พูดกับคนอื่นท่านต้องพูดกับตัวเองให้ได้ว่าวิธีคิดของท่านก็เป็นตัวกำหนดความสำเร็จว่าชีวิตของท่านจะไปได้ไกลแค่ไหนเขาบอกเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยก็ได้เท่านี้แหละมาได้แค่นี้ก็พอใจแล้วมันหมายถึงท่านกำลังใส่ภาษาอังกฤษใช้คำว่าจุด full stop ในชีวิตของตัวท่านเอง คำว่าจุด full stop ในชีวิตของตัวเองหมายความว่าเวลาเราเขียนประโยคเนี่ยถ้าเป็นประโยคภาษาอังกฤษเมื่อไหร่จบประโยคปั๊บเขาจะให้ใส่อะไรครับ จุดแปลว่าประโยคนี้หมดยังครับหมด ประโยคจุด full stop ที่จบรูปประโยคคนเนี่ยแปลกบางคนชีวิตยังมีลมหายใจแต่ไปทะลึ่งใส่จุด full stop ที่ชีวิตของตัวเอง
เรื่องราวของการสื่อสารในเครือข่ายยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ แน่นอนที่สุดว่ายังมีเคล็ดลับอีกมากมาย เพื่อให้ท่านสามารถทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ